จำนวนน่ารู้ เรื่อง การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และคำเพื่อแสดงค่าของจำนวน ศูนย์ เอ ในอ่างมีปลากี่ตัวนะ เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง ในอ่างมีปลาหนึ่งตัว ปลาหนึ่งตัวแทนค่าด้วยตัวเลขหนึ่ง ปลาหายไปหนึ่งตัว ในอ่างไม่มีปลาเลย เท่ากับปลาศูนย์ตัว ซึ่งแทนค่าด้วยตัวเลขศูนย์ การเขียนตัวเลขฮินดูอารบิก เลขศูนย์ การเขียนตัวเลขไทย เลขศูนย์ สอูนศูนย์ ไม่มีปลาในอ่าง แทนค่าด้วยตัวเลขศูนย์ ตัวเลขศูนย์ มีทั้งตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และคำที่แสดงค่าของจำนวนศูนย์